ตอนที่เจ็ดสิบสาม วิชาสำแดงจิต มันคือคันบังคับยานน่ะสิครับ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่มันก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียว เพราะมันไม่ได้มีหน้าที่ในการบังคับยาน เมื่อมันเชื่อมต่อกับยานแล้ว มันก็ไม่สามารถขยับได้ การบังคับจะอยู่ที่กระแสจิตของเรามากกว่า เพียงแต่ว่าถ้าขาดแท่งคทาอันนี้ เราจะไม่สามารถบังคับยานได้ก็เท่านั้น
ท่านรุทรครับ ผมนึกออกแล้วว่าผมจะสอบวิชาสำแดงจิตกับใคร
คุณก็ลองขออนุญาตเขาดูสิ
คุณทิมครับ ก่อนหน้านี้เราสองคนได้เรียนวิชาสำแดงจิตกับท่านรุทร แต่เมื่อเรียนจบแล้ว พวกเรายังไม่เคยทดสอบภาคปฏิบัติเลยสักครั้งว่ามันใช้งานได้จริงไหม เพราะว่าเราไม่มีโลกมนุษย์ไกอาอย่างคุณ ผมจะขอให้คุณเป็นครูเพื่อทดสอบบทเรียนของพวกผมได้ไหมครับ
มันเป็นอย่างไรครับ วิชาสำแดงจิต
มันเป็นเครื่องมือสำหรับการสู้รบของเราชนิดหนึ่ง เราจะใช้มันยับยั้งการกระทำใดๆ อันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากมนุษย์ ซึ่งบางครั้งเราจำเป็นต้องหยุดการกระทำบางอย่างของพวกเขา แต่เราจะไม่ใช้อาวุธ เราจะใช้เครื่องมือชนิดนี้แทน วิธีการก็คือผมจะเข้าไปสำรวจในจิตใต้สำนึกของคนคนนั้นก่อน ว่าเขากลัวอะไรมากที่สุด หลังจากนั้นผมจะเข้าไปจัดการที่จิตของเขา ให้เขาเห็นภาพตามที่ผมต้องการ ให้คล้ายกับการสะกดจิต โดยเราจะกำหนดสร้างเป็นภาพสิ่งต่างๆ จากความกลัวของเขาเอง ซึ่งคนอื่นๆ จะไม่เห็นแบบเดียวกัน กระบวนการมันไม่ได้เกิดจากการจำแลงกายของผม แต่เป็นการเอาภาพความกลัวจากความคิดมาครอบกับกายภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาแบบเสมือนจริงที่สุด
ฟังดูก็น่าสนุกนะครับ ลองดูก็ได้ ทันทีที่ผมพูดจบ เมื่อผมหันไปทางเฮฟเฟ่ สิ่งที่อยู่ตรงนั้น พลันกลับกลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ยักษ์ยืนแยกเขี้ยว พร้อมส่งเสียงคำรามออกมาเหมือนกำลังโกรธจัด ตาของมันดุดันเหมือนกำลังกระหายเลือดสุดขีด บรรยากาศที่เคยเป็นโต๊ะประชุมตัวใหญ่ตอนนี้กลายเป็นหมอกควันสีดำทะมึนปกคลุมไปทั่ว อีกไม่กี่วินาทีต่อมา ก็ปรากฏแมลงขนาดยักษ์ตัวหนึ่งบินทะลุออกมาจากกลุ่มควันสีดำเหล่านั้น แมลงตัวนี้เมื่อผมเห็นแวบแรก ก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือแมลงสาบ แต่ว่ามันเป็นแมลงสาบตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา กลิ่นเหม็นสาบของมันลอยมาเตะจมูกผมทันทีที่มันกระพือปีก ผมเหม็นจนแทบจะอาเจียนออกมา ประกอบกับเสียงของเสือร้ายก็ดังจนแก้วหูผมแทบแตก และแล้วทั้งสองก็กระโจนเข้าใส่ผมอย่างรวดเร็ว โอ้ย
คุณทิมครับ คุณทิม เราทดสอบแค่นี้พอแล้วครับ ลืมตาได้แล้วครับ
เมื่อผมลืมตาขึ้น ก็พบว่าเขาทั้งสองนั่งอยู่ตรงหน้าผม พร้อมกับเอามือโอบที่ไหล่เบาๆ เหงื่อเม็ดโตไหลย้อยลงมาเข้าตา หัวใจผมยังคงเต้นแรง
พวกเราขอโทษนะครับที่ทำให้คุณตกใจ
ไม่เป็นไรครับ นี่ขนาดว่าคุณแจ้งผมล่วงหน้าแล้วนะครับว่าจะมีการทดสอบ มันก็ยังทำให้ผมกลัวได้ถึงขนาดนี้ ถ้าผมไปเจออย่างนี้ที่อื่น ผมคงกลัวจนช็อกตายได้เหมือนกันนะครับ
ในอดีตพวกเราได้ใช้เครื่องมือชนิดนี้ในการทำสงครามกับกองกำลังของเดอกูรา เวลาที่เราไปรบ พวกเราไม่มีอาวุธสำหรับการต่อสู้จริงๆ แต่เขาก็อาจจะตายจริงๆ ด้วยอาวุธที่พวกเขาจินตนาการมันขึ้นมา
อย่างไรนะครับ ตายจริงๆงั้นเหรอ
ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานี้จะเป็นเพียงแค่จินตนาการในสายตาของพวกเรา แต่สำหรับพวกเขาสิ่งนี้มันคือของจริง และมันก็สามารถทำให้เขาตายได้จริงๆ ในการสู้รบระหว่างเรากับกองทัพของเดอกูราครั้งหนึ่งในอดีต ผมคิดว่ามันเป็นอภิมหาสงครามที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของมนุษย์โลกของคุณไปตลอดกาล ในสถานการณ์ของการต่อสู้ครั้งนั้น ทหารฝ่ายเดอกูราแต่ละคนจะเห็นศัตรูที่ไม่เหมือนกันสักคน บางคนอาจจะเห็นเรามีร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารประดุจยักษ์ บางคนอาจจะเห็นว่าเรามีมือมีแขนมากมาย และแต่ละมือก็มีอาวุธที่ร้ายแรงต่างๆนานา บางคนอาจจะเห็นว่าเราเป็นสัตว์ที่ดุร้าย และสุดท้ายการที่เขาคนนั้นจะตายหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเขาเองว่ากำลังต่อสู้อยู่กับอะไร หากเขาจินตนาการเห็นอาวุธเป็นกงจักรที่สามารถตัดร่างกายให้ขาดเป็นสองท่อนได้ เขาก็จะขาดเป็นสองท่อนตามที่เขาจินตนาการทันที
มันจะเป็นไปได้อย่างไรครับ เรื่องแบบนี้
นี่แหละคือวิชาสำแดงจิต มันเป็นวิชาที่ว่าด้วยการทำงานกับจิตใต้สำนึกของฝ่ายตรงข้าม ที่จริงวัตถุประสงค์ของวิชานี้ไม่ได้มีไว้ประหัตประหารใคร แต่มีไว้เพื่อต้องการให้คนเหล่านั้นได้รับบทเรียนเท่านั้น ถ้าพวกเขาไม่จินตนาการไปในทางที่แย่ที่สุด เขาก็จะไม่ต้องพบกับจุดจบที่แย่ที่สุดเช่นกัน
ขอบคุณคุณทิมมากเลยนะครับ ที่เป็นครูให้กับพวกเรา
ช่วยประเมินผลให้เราหน่อยสิครับว่าพวกเราทำได้สมจริงไหม
ผมว่าคุณทำได้ดีมากทีเดียวครับ แต่การที่คุณเอาแมลงสาบมาล้อผมเล่นอย่างนี้ คุณรู้ไหมว่ามันอาจทำให้ผมนั้นช็อกตายได้เลยนะครับ
ผมกำลังจะถามคุณอยู่พอดี คุณแน่ใจหรือว่าคุณกลัวเจ้าแมลงตัวเล็กๆเหล่านั้นจริงๆ ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะทำอันตรายคุณได้อย่างไร
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าคุณจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับเจ้าแมลงตัวนี้มากกว่าเสือของผมเสียอีก
ผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมผมถึงกลัวมันมากขนาดนี้ เอ่อ คุณรู้ธรครับ ถ้าผมจะเรียนวิชาสำแดงจิตแบบนี้บ้างจะได้ไหมครับ
ได้สิ แต่คุณต้องผ่านขั้นพื้นฐานให้ได้เสียก่อน ซึ่งมันก็จะมีระดับขั้นของการเรียนอยู่หลายชั้นอยู่ ถ้าจะเปรียบไปแล้ว วิชาสำแดงจิตนี้จะอยู่ในระดับการเรียนมหาวิทยาลัยในโลกของคุณเลยทีเดียว ซึ่งก่อนที่คุณจะสามารถเรียนในระดับมหาวิทยาลัย คุณก็ต้องผ่านการเรียนชั้นอนุบาล ประถม มัธยม เสียก่อน คุณถึงจะมีทักษะมากพอที่จะทำสิ่งนี้ได้ วิชาที่คุณจำเป็นต้องเรียนและฝึกฝนเป็นอันดับแรกคือ วิชาภาษาจิต ซึ่งเป็นวิชาที่จะใช้ในการสื่อสารกันให้ได้ก่อน
ถ้างั้นผมขอเรียนวิชาภาษาจิตก่อนเลยก็ได้ครับ
โอ้โห ดูคุณกระตือรือร้นดีนะครับ ได้สิ ถ้าเป็นความต้องการของคุณ ผมก็พร้อมเสมอ